สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอการฝันเห็นดวงจันทร์ ซึ่งการฝันเห็นดวงจันทร์นับเป็นลางที่ดีให้คุณทางด้านการงาน ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสมีผลงานเข้าตาเจ้านาย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้สับเปลี่ยนงานให้ตรงกับความสามารถ การค้าขายมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้รับการอุดหนุนจากลูกค้ามากขึ้น ส่วนเรื่องโชคลาภแล้ว ก็พอมีแต่ก็ไม่มากนัก ดังนั้นจึงไม่ควรจะลงทุนมากในด้านนี้ นอกจากนี้ในตำนานความเชื่อของคนฟากตะวันออกเรา ก็ยังเชื่อว่าบนดวงจันทร์มีเทพธิดาท่านสิงสถิตอยู่ การแก้ฝันเสริมดวง ในการที่เราฝันเห็นดวงจันทร์ พระจันทร์ ก็คือการไปร่วมบุญที่วัดวาอารามใกล้บ้าน เติมน้ำมันตะเกียงเพิ่มแสงสว่าง อุทิศให้กับเทพเทวดาผู้ปกปักรักษาศาสนสถาน ให้เปิดทางให้มีสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเราอย่างต่อเนื่อง และสำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องถอดรหัสได้จากการฝันเห็นดวงจันทร์ ก็จะมีเลขศูนย์ ซึ่งเป็นลักษณะของดวงจันทร์ เลขสองคือเลขประจำวันจันทร์ หมายเลขสอง และเลขหนึ่งกับเลขแปด เป็นกำลังวันของวันจันทร์ สรุปตัวเลขที่ถอดรหัสได้จากการฝันเห็นดวงจันทร์ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด ซึ่งก็แล้วแต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดกับตัว เอฟ ซี เอง การทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับคำแนะนำในการทำนายฝันในเรื่องอื่นๆ กันต่อไปรวมถึงการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู ตลอดจนวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปครับ สวัสดีครับ